ห้องนอน Master Bedroom ใหญ่มากค่ะ พร้อม Walk-in Closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแถมมีอ่างอาบน้ำด้วย ใครที่ตามหาคอนโดขนาด สอง ห้องนอน ห้องนอน Master Bedroom ก็มีระเบียงนะคะ พร้อมตะข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว The Waterford สุขุมวิท ห้าสิบ เลยค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ ก็มีขนาดกว้างพอประมาณเลย ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ สะอาดสะอ้านกว้างขวาง เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับห้องครัวโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็โซน Living Room เลย พร้อมระเบียงกว้างกว้างที่มองเห็นวิวนะคะ ธรรมชาติไม่มีอะไรกันเลยนะคะ ห้องมีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะว่าเป็นห้องมุม ใครที่ตามหานะคะ โซนสุขุมวิท ห้าสิบ ทักเข้ามาหาแก้วได้เลยนะคะ The Waterford สุขุมวิท ห้าสิบ ค่ะ